อืม ตอนเช้าๆยายเพ็ญลงมาเก็บบักถั่วด้วยจ้ะเด้อ บักถั่วพุ่ม อึ๊บ ตัวหน่วยใหญ่ๆ เป็นหน่วยใหญ่ๆ <coughs> เป็นหน่วยใหญ่ๆบักถั่ว ตำก็แซ่บแซ่บหวานจ้วยจ้วย มันบ่ดก มันบักเขือข่อยกองเหล่อยู่ ทุ่งสุกทุ่งบ่สุก กองเต็มอยู่ โอ้ยแต่หน่วยใหญ่บักถั่วอันพุ่มนี่สะออน มันยังบ่หลาย มันบ่หลาย มันบ่หลาย ปลูกจากไร่นาหนึ่งนี่โอ้ย เอาหนีบ่เบิด ช่วงนี้บักถั่วก็ขายดีอยู่ มันบ่หลาย อันนี้เอาไป เขาเจ้าญาติกันมันหน่อยหลาย ตัวหน่วยใหญ่อ้วนๆ หน่วยไร่บ่หลาย หน่วยไร่ หน่วยไร่นี่สิน้อย โอ้ย ทันได้ใหญ่ <coughs> นี่ ทันใหญ่ ไม่ทันจะโต โอ้ ล่มล่ม ใหญ่บ่ทัน พูดนะ เขือให้นี่สิให้ข่อยเอาไปใส่จังสิเบิด จะให้ค่อยเอาไปที่ไหนถึงจะหมด อ้าวบักถั่วมันนี่คือบ่มีหมากมื้อนี่ ไปใส่เบิดมันคือบ่มีหมาก ปุ๋ยก็ใส่อีหยังก็ใส่อยู่มันคือบ่ดก คือสองมือคือเก็บเทื่อหนึ่ง ข่อยหมุนเอาได้บาดนี้ มันดกนี่เบิ่งเอาบักถั่ว สองสามอุ้มอันนี้มันบ่ดก ถั่วข้างมีหมากบ่บัดนี้ เบิดสุดมัน เบิดสุด เบิดสุด อึ๊บ โอ้ย สูง ก็บ่สูงปานใดล่ะ ตัวเตี้ย ก็เลยว่ามันสูง มันกำลังเริ่มใส่ดอกอีก มันเป็นสุดใหม่ เก็บสุดแรกๆ หั่นเบิด มันอยากเบิดสุดมัน ทีนี้มันเริ่มเป็นใหม่ละ มันกำลังป่งกัน ดอกป่งตา เทิงหน่วยตึงหน่วยบ่ตึง ก็สิ นี่ก็ทันได้ตึงคัก ฮอดมื้ออื่นสิเต็มพอดีหมดเลย เก็บมื้ออื่นบ่ กะหล่ำกะเบิดหัวแล้ว เก็บแต่แหนงมันไปขายกะหล่ำ มื้ออื่นจั่งสิเก็บแหนงมัน ให้มันใหญ่ตื่มกัน โอ้ กะหล่ำยังสองหัวนี่น้อยนี่บ่ โอ้ย สวนน่ะ แหนงกะหล่ำก็พอเก็บได้แล้วเนาะ อันป่าบักพริก เอ้ย ผักกะปลูกใหม่ก็มี อันเก่าก็มี มะเขือข่อยติ สิเอาไปใส่ไสวะ บักพริกกะดกดกดอก คะน้าตัดไปขายละ <laughs> ยังส่ำนี้ อึ๊บ อึ๊บ